ฮอร์โมนอินซูลินจะออกมาทำงานเมื่อเรามีอาหารเข้าปาก ไม่ว่าเราจะกินข้าวแป้งน้ำตาลผลไม้ทุกอย่าง อะไรที่เข้าปากแล้วลงกระเพาะตัวอินซูลินจะออกมาทำงาน เมื่อตัวอินซูลินออกมาทำงาน เมื่อนั้นระบบเผาผลาญของเราก็จะหยุดชะงัก ดังนั้นเราจะทำยังไงดีเพื่อไม่ให้ระบบเผาผลาญของเราเนี่ยหยุดชะงัก ก็คือการทานอาหารเป็นมื้อๆ หรือที่เขาเรียกว่าการทำ fasting ทำ fasting ในช่วงระหว่างมื้อเช้า มื้อกลางวัน มื้อกลางวันถึงมื้อเย็น หรือจะให้ดีก็คือการทำ ไอ เอฟ การทำ fasting ที่ยาวนานสักประมาณ สิบหกถึงสิบแปด ชั่วโมง ทำไมถึงมันดีกับร่างกายของเรา มันจะช่วยลดไขมันที่พุง ขาแขน เหนียง และเท่านั้นยังไม่พอ มันยังช่วยทำให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราให้มีสุขภาพดีขึ้น แล้วเท่านั้นยังไม่พอ มันยังสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเรา แล้วมันก็ยังช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยกัดกินเซลล์เก่า และสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมา ดังนั้นถ้าเกิดเราฝึกให้ร่างกายทำแบบนี้อยู่บ่อยๆ มันจะทำให้ร่างกายดู fresh ร่างกายเราจะปรับทำระบบเผาผลาญได้ดี ดังนั้น การที่ว่าร่างกายเราเนี่ยจะเก็บไขมันแทนที่จะเก็บไขมัน แต่ว่าร่างกายเราใช้ไขมันเป็นพลังงาน ดังนั้นใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้ เซฟคลิปนี้เก็บไว้หรือแชร์ให้กับเพื่อนๆสำหรับใครที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ดีมากๆเลยนะ เราจะได้ห่างไกลจากคุณหมอ เราจะได้ไม่ต้องหาคุณหมอ ชอบคลิปดีๆแบบนี้ในการดูแลสุขภาพที่ต่างประเทศ กดติดตามแอมม่าไว้นะ แล้วเดี๋ยวแอมม่าจะมาแชร์คลิปดีๆอย่างนี้ตลอดสำหรับวันนี้ Hej då!